บัดนี้ โอ้ยน้อแม่เป็นจังไดล่ะพี่น้องพอรู้เรื่องแล้วที่น้องพอเข้าใจแล้วเลยยังกะบอนเทศนาแล้ว แม่เอ๋ยแม่มันก็จำเป็นแล้วเนื้อความตายเป็นของเที่ยงเด้อ เลยผู้ใดสิตกเถียงว่าบ่จริงไก่เจ้าต้องเอาดอกเอ้ยขาน อ้าวน้อแม่บัดนี้ย้อนก้าวตานหน้าที่ในโกตุ เกียรติป่าพ่อแท่งทันรู้อนิจจังจนเมื่อสิ้น แม่เอ๋ยแม่ นี่ไปเถียงกะสิสัวขันไปจ๋ามาโลกเทียงเถียงบ่สู้กะสิเทียงเพราะความจริงเป็นจังสันสังขารนั้นบ่เทียงสัน มาบัดนี้กาบอนบันมาของท่านในกำโกตัวมาของท่านนะ กาบอนบันเตียมาของท่านในโกบานเมื่อไว้ปันแล้วไปใส่ทานผู้ฟังว่าท่านแจ้ง แม่เอ๋ยแม่ขอแถลงอีกจักของเพราะเป็นทางให้ก้าวไต อีแม่เอ๋ยเมื่อสุนัขนั้นตายไป ได้ไปเกิดสันป่า โอลาเลื่อนบ่วมเงา ตามหนังสือเป็นก้าวเว้าได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรโคสกาเป็นน้ำทิพย์แทนเบมานบ่เนาอย่างเนียงอำนาจจังอำนวยให้ผลบุญใดนอนำทรง อีแม่เอ้ยจังได้เกิดเป็นหลวงเทพบุตรโยสันป่าแม่นท่านโหแล้วไปเฮา ตามหนังสือเป็นกาเบ้าได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรโคสกาเป็นน้ำทิพย์แทนเบมานบ่เนาอย่างเนียงอำนาจจังอำนวยให้ผลบุญใดได้นำทรงจังได้เกิดเป็นองค์เทพบุตรโยสันป่า โอลาเลื่อนบอกว่าเงา ตามหนังสือพันบาตอนที่มาบ่ท่านตายเคยได้ไปส่งข่าวพุทธเจ้าขอนเฮาให้สัตว์หนีบ่ให้สัตว์มาลามี โอ้ยนอปะคนพระบุญกาบ่นอนนี่ให้นาย้อนเสียใจจึงไว้วอดตายแล้วเปิดออดหลอดขึ้นสวรรค์สันฟ้าไปเป็นเสือดอกเทพไทย โคสกาเทพบุตรคอยจำซื้อไว้พระบุญใหญ่จนเหลือโต เป็นผู้มีเสียงโค เรียกอีกทีว่าเสียงกองวิมานทองเงางามเหลี่ยมอาภาสอนนอกลานเมนน้อแม่น้อมีความสุขยังล้นเลือนอันความทุกข์ทอก้อยกะจังหอนดอกบ่มี เพราะฉะนั้นเพิ่นว่าบุญนี้ขอให้เสียได้เลยละ บุญมีจริงคือคำพระเทศนาดอกตอนอ่างแต่ว่าทำกรรมไว้ก็มีหลายบ่ใช่น้อยกรรมที่ได้ปล่อยมาอ้างกรรมที่ปล่อยลูกน้อยตั้งเกตขังกะทางมอน น้อยโยมแม่บาปที่ตามทรงย้อนตั้งเกตเทียนั้นคือเดียว เที่ยวใส่กำเบียกเกตที่ อีกใส่เวนตั้งเกตขังเมืองโอกาสมีจังควายฟังตอนใส่กำตอนหน้า โพดที่ไหลน้อไอ พี่จานท้องเพชรพ่อกาเว ที่ผลงานกันปากไปตอนหน้าจังจะเลย แต่ว่าในภาคนี้เอาสำนีก่อนต่อเวยภาคสองต่อกันยังมีโคสกาเศรษฐีกันเรื่องราวว่าทั้งมวล เอ็นสมควรว่าลาลาขอลาลงโปงนาที ขอขอบคุณพ่อกาวีจานท้องเพชรอีกครั้ง ผู้ฟังนั้นก็ขอบใจเด้อแม่เด้อเด้อพ่อเด้อ ในแม่นี้ผิดตกขอโทษไปอย่าได้ก้าวดอกเตือนตี ยกสมาวดีอัปมาเข้าวักอยากรู้จักเชิญฟังได้ไว้ฟังไปตอนหน้า อาจจะมีเวลาอาจจะมีบุญวาสนาพวกโยมท่านจังฟังใหม่ มื้อนี้แม่โยมแม่ เวลากะมาไล่ภาคจองต่อบ่ได้กันตอนหน้า จังคอยฟัง แล้วลานา ศาสตร์ทาน โอ้